คนจะมาสัมภาษณ์คนจะไปเขินได้ยังไง อยากได้สาวสวยๆลงช่องมึงไม่มึงเขินไม่ได้
ไม่มี ไม่มีหรอกเดี๋ยวกูเดินไปถามให้เลยเอาเปล่า ฮัลโหล test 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 โทษนะครับ อันนี้ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับผม
ความน่ารักของเธอมันต้านไม่ไหว
ได้ก็ได้ครับสามสี่คน
ไม่รู้จักอ่ะ
อ๋อไม่รู้จักกันโอเคครับ สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยครับ มาจากโรงเรียนอะไรชื่ออะไรบ้างครับ
เอ่อมาจากโรงเรียนศรีธรรมราชศึกษาชื่อพลครับ
เรียนอยู่ไหนครับผม
เรียนอยู่ เอส พี ยู ค่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่ออะไรครับ
ชื่อปอเช่ค่ะ
โอเคครับมาจากไหนครับ
มาจากภูเก็ตครับ โรงเรียนปลูกปัญญาครับ
โอเคครับสามคนนี้เนี่ยรู้จักเป็นเพื่อนกันไหมครับ รู้จักกันมาก่อนไหม
ผมผมรู้จัก
อ๋อรู้จักกันคำถามแรกนะครับผม คณะที่เราเรียนอยู่เนี่ยอ่ามีสัตว์ประจำคณะหนึ่งตัวเนี่ยอยากให้เป็นสัตว์อะไรครับ
อยากให้เป็นแมว
อยากให้เป็นแมวเป็นอะไรล่ะ
มังกร
เป็นวาฬครับวาฬ
เป็นวาฬทำไมถึงอยากให้เป็นแมวครับ
ผมชอบแมว
อ่าชอบแมวทำไมถึงเป็นมังกร
เพราะว่า เอส พี ยู ก็เป็นมังกร
เขาอยากเลี้ยงเกี้ยวกุดเนอะ
เอออยากขี่เกี้ยวกุดใช่ไหม
ทำไมถึงอยากให้เป็นวาฬเป็นสัตว์ประจำของคณะ
ได้อยู่นานๆเลยครับ
อยู่นานๆแบบยาวเลยไม่มีทางตาย
ไม่ไม่ใช่ครับ
ทั้งเป็นทั้งตำนานแล้วก็ยังอยู่อยู่ตลอดไป
ครับอยู่จนรุ่นน้องขึ้นมาเทียบเท่าผมเลย
ก็เราก็ยังอยู่
ใช่ครับ
คำถามหนึ่งก็คือ ถ้าสมมุติว่าเราเรียนจบแล้วเนี่ยเรามีเงินเดือนก้อนแรกอยากเอาเงินเดือนนั้นไปซื้ออะไรหรือว่าจะเก็บไว้
อ่าอย่างแรกครับส่งให้พ่อแม่กินใช้กันครับ แล้วก็ไปซื้อของที่ตัวเองอยากได้ครับ
เขาให้เรามาเยอะแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
น่าจะทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ
ธุรกิจอะไรครับ
เอ่อแบบเบเกอรี่ส่งออกเค้กทำเค้กอะไรอย่างงี้
อ๋อเดี๋ยวผมรออุดหนุน
แบ่งไว้ให้ครอบครัวแล้วก็เอาไปลงทุนเอง
อ๋อเป็นสายลงทุนนะ ขอสามคำให้กับงานในวันนี้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างฮะ
ร้อยนัดนี้
ร้อนมากมาก
สนุกมาก
คุณไปทำอะไรคุณไปยุ่งอะไรกับเขาเนี่ย อ๋อ
มันจะมากไปไหมมาทำแบบนี้แล้วฉันต้องคิดอย่างไร